เป็นไงลูกเป็นไง สบายไหม สบายไหมลูก แม่เขากินใหญ่เลย หิวก็ได้กิน หิวก็ได้กิน ได้อยู่กันเป็นครอบครัว ครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งที่ไม่ต้องพลัดพรากจากกันนะลูกนะได้อยู่กันเป็นครอบครัวเลยดีมากเลยนี่เห็นไหมเนี่ย อยู่กันสุขสบายเลยไปไหนไปไหนจ้าไปไหนจ้า จะไปหาเพื่อนหนู นี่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 อยู่กันนี่นี่นี่ เห็นไหม ได้อยู่กันเป็นครอบครัวเลยลูกครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้นะคะ เขาได้อยู่สุขสบายแล้วถ้าแม่เกียงมองข้ามแต่ครั้งนั้นน่ะครอบครัวนี้คงจะลำบากน่าดูเลยนะคะ แม่เกียงนึกภาพที่ญาติญาติบอกว่าญาติบ้านตรงข้ามกับบ้านของเขาเนี่ย บอกว่า แมวแขกอ่ะเดินมากันเป็นสายทุกวันเลยมาหากินประมาณนี้นะคะเพราะว่ามาเก็บเศษอาหารที่เวลาญาติๆเขาล้างจานเพราะว่าบ้านญาติๆจะเป็นบ้านสองชั้นบ้านไม้เก่าๆบ้านรุ่นเก่าสมัยโบราณนั่นนะคะทีนี้เขาก็เวลาล้างจานก็จะมีน้ำมีอาหารหล่นลงมานะคะเขาก็ไปพาลูกเขาเนี่ยเดินไปเก็บกินนะคะก็นึกภาพแล้วก็สงสารมากๆเลย ถ้าวันนั้นตัดสินใจผิดนิดเดียวนี่พวกเขาแย่เลยนะคะโชคดีที่สายตาแม่เกียงมองไปเห็นถ้าแม่เกียงมองไม่มองเห็นนี่คือจะลำบากจริงๆเลยนะคะพวกเขาลำบากมากๆเลยตอนนี้ก็สุขสบายแล้วนะลูกรู้ไหม เดี๋ยวเอาปลอกคอมาให้แม่เขาใส่ใหม่ ตอนนี้แม่เขากำลังสวยเริ่มสวยแล้วนะคะ แต่งตัวให้ลูกแล้ว ไอ้เจ้าสู่ขวัญกับเจ้าพาขวัญน่ะเขาหน้าตาเหมือนกัน ก็เลยต้อง ใส่ปลอกคอให้นะคะเห็นไหมครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่ง ที่เราได้ช่วยมารู้สึกปลาบปลื้มใจรู้สึกดีใจรู้สึกที่ได้ช่วยพวกเขามานะคะหนึ่งชีวิตน้อยๆบาง คนเขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของพวกเขานะคะ แต่สำหรับแม่เกียงมองเห็นคุณค่าของพวกเขาคนที่เคยเลี้ยงเขาอาจจะแบบว่าก็คือว่าเป็นแมวธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าอะไรมากมายนะคะ คนรักแมวจริงๆจะมองเห็นคุณค่าของน้องแมวกลุ่มนี้นะคะ จะกินนมแม่แม่เขาไม่ให้กินนม ก็อยากกินนมแม่เขาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ลูกเอ้ย ให้ลูกกินนมหน่อยค่ะลูกให้ลูกหนูกินนมหน่อยนะคะนะ ไปหาลูกหนูสิลูกจะมากินข้าวเหรอกินข้าวกินน้ำ มีน้ำให้กิน มีข้าวให้กินมีอาหารให้กินมีพร้อมทุกอย่างไปหาลูกหนูไปลูกไป หาลูกหนูนะ อากาศดีฝนตกปล่อยๆฝนตกนะคะดูแม่ชาโคแม่ชาโคสวยมาก ตัวอ้วนปุ๊กเลยนะคะดูแม่ชาโคนี่ ตัวอ้วนปุ๊กเลย โอ้ยเปก็พังหมดแล้ว <laughs> เก้าอี้ก็พังหมดแล้วคุณตาคุณยายหมอ <laughs> เนี่ยคุณตาคุณยายหมอซื้อมาทั้งนั้นเลยพังหมดแล้วค่ะ <laughs> เด็กๆต้องการเปใหม่ต้องการที่นอนใหม่แล้วค่ะคุณตาคุณยายหมอ <laughs> เรียกร้องคุณตาคุณยายหมอ <laughs> พังหมดแล้วจะเอาไปทิ้งแล้วนะเนี่ยมันพังแล้ว <laughs> เอ้ย คุณตาคุณยายหมอเห็นแล้วก็ยิ้มแป้นเลย <laughs> โอ้ยพังหมดแล้วของมันนานเนาะของใช้นานก็ต้องพังเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ชีวิตคนก็ยังอายุเยอะไปเลยของใครก็ต้องเยอะตามแล้วก็ต้องค่อยๆผุพังไปนะคะเหมือนกันหมดแหละ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเหมือนกันหมด นอนกันสบายเลยอากาศดีฝนตก น่าจะเป็นฝนสุดท้ายของปีนะคะ เพราะว่ามันจะได้เวลาเกี่ยวข้าวเวลาอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวถึงเวลาจะเกี่ยวข้าวแล้ว ก็คงจะมีฝนสุดท้ายของปีแล้วล่ะ ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ กีวีออกไปไม่ได้นะลูกข้างนอกมันเปียกนะครับหนูต้องอยู่ห้องนี้นะลูกนะ นอนที่นอนของหนูตรงนี้นะลูก เดี๋ยวพี่ๆน้องก็เข้ามาเป็นเพื่อนหนูแหละ ออกไปไม่ได้นะครับลูก คนเก่งอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวรถของกีวีก็สั่งแล้วนะคะ สั่งให้แม่วาสั่งให้แล้วแล้วคงอีกไม่กี่วันคงมาถึงแหละแล้วก็จะลองใส่ดูเพราะว่าสั่งทำแบบว่าพอดีตัวเขานะคะ ดูสิว่าเขาจะยอมนั่งไหม จะยอมที่จะ ขึ้นรถไหมนะคะเพราะว่ากีวีเขาค่อนข้างจะดื้อพอสมควรเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมวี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  วีวี พี่ต้มนอน อากาศดีพากันนอนหมดละ โอ้ยภาพนี้น่ารักมากเลย ดู น่ารักมากเลยนะคะ แม่ลูกเขาอะโอ้ยลูกเอ้ยให้แม่ได้ทำคลิปทำอะไรดีๆหน่อยลูกอย่าปีนโอ้ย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 ลงมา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 ลูกโอ้ยอุปสรรคก็เยอะเวลาทำคลิปหน่อยเห็นไหมลงมาแล้ว เฮ้ยอุปสรรคเยอะเวลาทำคลิปอะเพราะว่าเราเป็นคลิปสดไงคลิปสดคลิปที่ว่าถ่ายอยู่ตรงไหนถ่ายตรงนั้น <laughs> อยู่ตอนไหนถ่ายตอนนั้น เอ้ยลูกเอ้ย ลิลิมะลิน้อยคนสวยของแม่มีใครจำน้องมะลิได้ไหมคะน้องข้าวมะลิค่ะจำได้ไหมเอ่ยทุกทีน้องจะอยู่แต่ในห้องไม่เกียงนะคะทีนี้น้องออกมานั่งเล่นตรงนี้นะคะนี่ มะลิน้อยยังไม่มีเพื่อนเล่นนะลูกเนาะไม่มีเพื่อนเล่นเลยเพราะว่าเพิ่งออกมาจากห้องแม่ได้ไม่นานนะคะเขาก็เลยไม่อยากเข้าไปในห้องแล้วอยากอยู่ข้างนอกแล้ว มะลิหน้าตาน่ารักมากเลยน้องเป็นอดีตแมวจรนะคะ ทำไมลูกเรียกทำไม ทำไม เรียกทำไมลูก ไข่หวานว่าไงลูกตามหาใบตาลไม่เจอไม่รู้ไปนอนอยู่มุมไหนของบ้านนะคะตามหาลูกสาวไม่เจอ ไม่รู้ไปนอนตรงไหนของบ้าน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอแล้วค่อยถ่ายให้ดูนะคะใบตาลนะตามหาไม่เจอ เดี๋ยวไปดูใบตองก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ดูใบตองก่อนแล้วกันดู วิ่งเล่นกันบนหลังคาเนี่ยเห็นไหมบนหลังเนี่ยเห็นไหม เล่นกันสนุกสนานกันอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าใบตองดู ความซนความแสบของพวกเขา ลูกเอ้ย สนุกสนานกันใหญ่มีความสุขมากมาย จ้าอยู่นั่นนะลูกอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละลูกยังไม่ต้องออกนะคะเดี๋ยวค่อยออกนะ เดี๋ยวค่อยออกนะคะลูก โอ้โห วันนี้นอนกอดกันพอสายๆหน่อยก็จะตีกันทะเลาะกัน <laughs> สมชายกับอะไรนะต้นกล้าโอ้ยลูกเอ้ย ห้องนี้จับตัดเล็บกันเกือบหมดแล้วนะคะ นี่ใคร ใบตองคนสวย นอนอย่างนี้เหรอคะ ใบตองนอนอย่างนี้เหรอคะ ค่ะใบตองคนสวยลูกนอนซะไม่กวนละ ครับพ่อใหญ่ แต่งร้านฟักทอง สบายดีนะลูกนะ จ้า สบายดีนอนกันอากาศดีฝนตก ปังปังข้าวหลาม จ้าเอ ข้าวหลามปังปังอยู่ไหนลูกนอนเหรอคะ น้องปังนอนเหรอคะนอนอยู่ในบ้านนู้น ออกมาแล้วออกมาแล้ว <laughs> โอ้ยคนกำลังนอนสบายเลยแม่กวนทำไมเนี่ย กำลังนอนสบายเลยเหรอลูกปังปังข้าวหลาม จ้าบครับลูกนอนซะนอนซะไม่กวนละ โอ้กำลังหลับกันดีเลยนะคะ พ่อใหญ่ก็กำลังหลับเหมือนกัน กำลังหลับกันดีเลยไม่กวนแล้วลูกไม่กวนแล้วนะไป ให้พ่อแม่ได้เห็นชื่นใจก่อนเอากัดคอกันกัดคอกัน ไป เห็นแล้วนะคะ